Proton เตรียมบุกตลาดไทยอีกครั้งหลังจากหายไป 7 ปีด้วยรถยนต์ไฟฟ้าล้วน สำหรับตลาดรถยนต์ในเมืองไทยตั้งแต่ช่วงปี 2021 เป็นต้นมานั้น เรียกได้ว่าเนื้อหอมไม่น้อย ดึงดูดค่ายานยนต์จากสัญชาติจีน ต่อแถวเตรียมบุกตลาดไทยไม่น้อยกว่า 6 แบรนด์ ซึ่งหลายแบรนด์นั้นก็ได้เปิดตัวทำตลาดอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็มีอีกหลายแบรนด์ที่เตรียมจะเปิดตัวทำตลาดอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ และหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจนั่นก็คือจีลี่ซึ่งจัดว่าเป็นหนึ่งในค่ายยานยนต์ยักษ์ใหญ่ของประเทศจีน เตรียมที่จะเข้าทำตลาดอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการทำตลาดแล้วในครั้งหนึ่งโดยกลุ่มยนตรกิจ ก่อนจะยุติการทำตลาดไป แต่ทว่าการกลับมาในครั้งนี้บริษัทแม่อย่างจีลี่ตั้งใจที่จะเข้ามาทำตลาดเองโดยไม่ผ่านตัวแทนจำหน่าย ซึ่งอาจจะเริ่มต้นด้วยการพลิกฟื้นแบรนด์ Proton ที่ทางจีลี่ได้เข้าซื้อไว้ก่อนหน้านี้กลับมาทำตลาดอีกครั้ง เนื่องจากว่ามีฐานลูกค้าเก่าอยู่แล้วในเมืองไทย และข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้นเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา Proton อีด้าได้เซ็นสัญญา MOA ร่วมกับ Smart Automobile Company โดยเป็นการแต่งตั้งให้ Proton เป็นผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Smart อย่างเป็นทางการในอาเซียน รวมถึงมาเลเซียและประเทศไทย สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า Smart นั้นเป็นผลงานจากการร่วมทุนกันระหว่างเดมเลอร์ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Mercedes-Benz และ Geely ค่ายยานยนต์สัญชาติจีน โดยเดมเลอร์นั้นจะดูแลเรื่องการออกแบบ ส่วนงานวิศวกรรมนั้นจะเป็นหน้าที่ของ Geely ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2021 Smart ได้เผยโฉมรถยนต์ต้นแบบ Smart Concept 1 ออกสู่สายตาชาวโลก โดยตัวรถนั้นถูกพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% การดีไซน์ภายนอกนั้นค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งอาจจะถูกใจบางคน แต่สำหรับใครที่ชอบรถทรงสปอร์ตนั้นอาจจะไม่โดนใจสักเท่าไหร่นัก ทุกส่วนของรถนั้นถูกดีไซน์ให้มีความโค้งมนเป็นส่วนใหญ่ หน้ารถมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบปิดทึบ โคมไฟหน้านั้นถูกดีไซน์ให้โค้งเรียบไปกับส่วนตัวถัง ในส่วนหลังคาของรถนั้นมาพร้อมกับกระจก panoramic sunroof เต็มบาน ลาดยาวตลอดทั้งแนว ส่วนประตูของรถนั้นเป็นการเปิดออกแบบตู้กับข้าว และไม่มีมือจับประตูให้เห็น เนื่องจากตัวรถนั้นใช้ระบบ digital door handle โดยประตูรถนั้นจะเปิดออกให้เพียงการแตะสัมผัสที่เซ็นเซอร์เท่านั้น แต่ทว่าในเวอร์ชันจำหน่ายจริงนั้น คาดว่าคงจะแตกต่างออกไปตามภาพสิทธิบัตรที่มีการเผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้ โดยมิติตัวรถของ Smart นั้นมีความยาว 4,290 มิลลิเมตร กว้าง 1,910 มิลลิเมตร สูง 1,698 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อยาว 2,750 มิลลิเมตร โดยรวมนั้นตัวรถมีขนาดใหญ่กว่าทั้ง Mazda 2 และ Suzuki Swift ที่ทำตลาดในประเทศไทย รวมถึงมีระยะฐานล้อที่ยาวกว่าด้วย ในส่วนของภายในนั้นตัวรถต้นแบบมาพร้อมกับการดีไซน์โดยใช้สีขาวตัดกับสี metal gold ตำแหน่งคอนโซลหน้านั้นติดตั้งหน้าจอควบคุมส่วนกลางขนาด 12.8 นิ้วสำหรับการควบคุมระบบต่างๆภายในรถ พวงมาลัยของรถนั้นเป็นแบบ 3 ก้านมัลติฟังก์ชัน ส่วนในเวอร์ชันจำหน่ายจริงนั้นยังไม่มีรายละเอียดใดๆเผยออกมา ในส่วนของขุมพลังนั้นยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเช่นกัน แต่ในหลายๆสื่อให้ความเห็นว่าตัวรถอาจมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 260 แรงม้า จ่ายพลังงานด้วยชุดแบตเตอรี่ความจุ 70 กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่จะพารถไปได้ไกลราว 450 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม1ครั้ง ซึ่งในเวอร์ชันจำหน่ายจริงนั้นจะเป็นอย่างไร จะมีการปรับตรงไหนบ้าง หากมีข้อมูลอื่นๆอัปเดตเพิ่มเติม เราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง สำหรับ Proton ค่ายยานยนต์สัญชาติมาเลเซียนั้น ได้ยุติการทำตลาดรถยนต์ในเมืองไทยไปกว่า 7 ปี และในปีนี้พร้อมแล้วที่จะกลับมาบุกตลาดเมืองไทยอีกครั้งภายใต้เงาของจีลี่ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับการกลับมาบุกตลาดเมืองไทยอีกครั้งของ Proton มีโอกาสที่จะไปได้สวยกว่าครั้งก่อนหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ